เข้าไปดูของ ในมิสเตอร์ D.I.Y ถือว่าครบเครื่องนะ แล้วก็ได้ราคาถูกด้วย สินค้าคุณภาพใช้ได้ มันก็ ของจำเป็นมันก็ต้องซื้อ นึกขึ้นมาได้ ว่าต้องซื้อประเภท ทัพพี ที่บ้านไม่พอใช้พอดี ไซส์ คนอื่นก็ส่วนมากใช้ ตะหลิวผัด ผัดนั่นผัดนี่ อันนี้ถนัดชอบใช้ทัพพี มันก็ อันนี้เวลา ตักพวกน้ำแล้วมีปาก เนี่ยใช้ได้ ตรงจุดประสงค์โอ้จะ61 บาท ก็ตรงจุดประสงค์อะ บางทีต้มน้ำ ได้แล้ว ได้ของต้องประสงค์หนึ่งอย่าง นี่เครื่องครัว เครื่อง ใช้ภายในบ้าน กระทั่ง อุปกรณ์ที่ ของเล่นเด็กยังมีอ่ะ ว่าจะดู ปากกาปากใหญ่ๆสัก อันหนึ่ง ปากกาก็เรียกเป็นด้าม ไม่ชอบปากกาปากเล็กๆเขียนแล้วมัน ไม่ถนัดมือเดี๋ยวจะดู ปากใหญ่ๆ